ตา เรามาเที่ยวไป กินไปด้วยกันเถิดนา
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าการมาท่องเที่ยวนะคะ บางครั้งค่ะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มสุขภาพให้กับร่างกายของเราได้นะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หลายคนที่เครียดหรือว่าป่วยจากโรคใดๆก็แล้วแต่เราสามารถใช้วิธีนี้ในการบำบัดได้ค่ะ และวันนี้นะคะ ครอบครัวของปิ่นค่ะ ก็มาบำบัดที่นี่ แต่ก็อยากจะให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ เหมือนกับดาบจราจรเมื่อสักครู่ในช่วงแรกนะคะ ก็คือมีหมอมาด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ค่ะปิ่นก็มีหมอใบนะคะ ที่จะมาช่วยบำบัดคุณแม่ให้ได้คุณค่า เรียกว่าได้ประโยชน์จากน้ำพุร้อนเค็มที่นี่อย่างเต็มที่ค่ะ สวัสดีค่ะหมอใบคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณแม่นะคะ ป่วยเป็นโรคปวดเมื่อยนะคะ ตามร่างกายค่ะ แล้วก็มีอาการเจ็บตัวบางอย่างนะคะ ตรงนี้คุณหมอประเมินคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ เอ่ออาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทนะฮะ
อืม
อ่าจะเกิดแนวกระดูกสันหลังหรือสะบักเหล่านี้
ค่ะ อืม
ถ้าไม่กระตุ้นหรือเอ่อตอกสกัดออกให้เขาเขาหลุดออกไปเนี่ยอาการเหล่านี้จะไม่หาย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วก็ต้องผ่าตัดซึ่งวิธีผ่าตัดเนี่ยเป็นวิธีที่ควรจะเลี่ยงดีกว่านะถ้ามีวิธีที่ดีกว่าวิธีผ่าตัด
ค่ะ เป็น อืม
อ่าควรจะหาวิธีนั้นๆดีกว่า
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
วิธีการตอกเนี่ยเป็นวิธีที่ดูดีที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดฮะ
อืมค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วการใช้น้ำพุร้อนเค็มแห่งนี้ในการบำบัดคุณหมอคิดว่าจะสามารถช่วยบำบัดโรคตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับน้ำพุร้อนเค็มเนี่ยเป็นแร่กำมะถันนะฮะทีนี้แร่กำมะถันนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเขาช่วยในในเรื่องโรคผิวหนังในเรื่องกล้ามเนื้ออะไรต่างๆช่วยกระตุ้นทีนี้ความร้อนความร้อนของของน้ำพุเนี่ยอุณหภูมิก็พอเหมาะซึ่งทำให้ระบบปลายประสาทเนี่ยตื่นตัวขึ้น
ค่ะ อืม
ทีนี้ระบบเส้นอะไรต่างๆเขาจะตื่นตัวขึ้นฮะอาการของอัมพฤกษ์อัมพาตเหน็บชาหรือโรคเกี่ยวกับตับไตปอดอะไรพวกนี้
อืม
เขาได้ฟื้นฟูครับ
ค่ะ แล้วการที่คุณหมอมาตอกเส้นนะคะ หมอใบตอกเส้นแบบนี้ค่ะ การตอกเส้นจะช่วยบำบัดในลักษณะแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
การตอกเส้นนะฮะช่วยให้เส้นกระตุ้นตัวขึ้นฮะและก็เส้นที่ยึดตึงที่แนบติดกับกระดูกพวกนี้เขาจะสะท้อนสะท้อนขึ้นวิธีการตอกเนี่ยนะมีมีหลากหลาย
อืม ค่ะ
นะแต่แต่ละไม้เนี่ยจะจะลงไม่เหมือนกัน
อืม
ทีนี้การตอกเนี่ยการส่งแรงสั่นสะเทือนไปจนถึงจุดที่เกิดเหตุที่อยู่ลึกๆให้เขาคลายตัวฮะ
ค่ะ อืม
เขาก็จะได้หายจากอาการปวดเร็วฮะ
อืม ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเพื่อเรียกว่า ช่วยนะคะในการบำบัดอย่างต่อเนื่องกับการใช้น้ำพุร้อนเค็มแล้วก็อาการของคุณแม่นะคะกับการตอกเส้นตรงนี้เดี๋ยวลองถามคุณแม่ดูบ้างค่ะว่าตอกแล้วรู้สึกยังไงบ้างแม่คะตอกแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ
อืม จาก
อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
หายปวด
อืม ค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้คุณหมอนะคะหมอใบตอกเส้นนะคะแล้วเราก็ดูวิธีการของคุณหมอใบนะคะว่าตอกเส้นตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะหากคุณคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะตอกเส้นก็ติดต่อผ่านหมอใบหรือว่าผ่านปิ่นได้เช่นเดียวกันค่ะเรายินดีที่จะช่วยรักษาคุณผู้ชมช่วยบำบัดให้สุขภาพของทุกคนนั้นแข็งแรงสมบูรณ์เราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โอ้
นี่เป็นอะไร เป็นเขาควาย เป็นเขาควายฮะ
เป็นเขาควาย
เขาควาย
การเลือกอุปกรณ์เครื่องมือที่เอามาใช้ในการนวดหรือว่าตอกเส้นหมอใบใช้วิธีการเลือกยังไงคะ
ก็เลือกเขาควายเนี่ยเอ่อเป็นควายที่โดนฟ้าผ่า แล้วก็ตายตายทั้งยืนเนี่ย
อืม แล้วมันจะมี
ซึ่งเขาควายพวกนี้มันจะมีประจุไฟฟ้าอยู่ และก็เขาก็มีธาตุกำมะถันอยู่ด้วย
อ๋อ อืม แจ๊
ไม่ไม่ไม่นี่
เห็นทุกคนที่นี่มีความสุข ปิ่นและทีมงานเองก็มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารายการเปิดโลกอันดามันสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมีความทุกข์ที่เรื่องของความเครียดเรื่องของโรคไข้เจ็บ โรคไข้เจ็บป่วยต่างๆนะคะ มาที่นี่ลองดูค่ะ ไม่เสียหายนะคะ และคงคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือน้ำพุร้อนเค็มนะคะ ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ ช่วงนี้ปิ่นก็คงจะต้องพักแล้วก็ลงไปให้ความสุขกับตัวเองบ้าง บำบัดตัวเองเพื่อให้หายจากอาการปวดเมื่อยและความเครียดที่เกิดขึ้นกับในชีวิตประจำวันของปิ่นเองด้วยนะคะ และพบกันในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ